Three, two, one, zero, and liftoff. Liftoff.
นี่ดูนะครับนะ มาแล้วมาแล้วนี่สโดครับดูครับ ดูดูกิโลกิโล โลกว่าครับตัวนี้ไซส์
โอ้โห
อุ้ย
มาระวังใจเย็น
อุ้ย กินต่อเนื่อง ไปครับมาแล้ว ตักก่อนตักก่อน เอา โอ้โห นี่ครับน้าอุ๋ยสามแต้มกับตรงนี้
มามา
นี่ ครับดูน้าอุ๋ยช็อตนี้ครับหนึ่งสองสาม
สอง อ่ายก
หนึ่งสองสามเอ๊
มาแล้ว
เอ๊น้าอุ๋ย
เอาอีกแล้วลองโอ้ยตัวโดนโดนโดนโอ้ยขาดอีกแล้ว โอ้ยขาดอีกแล้ว โอ้ยเผาดูดิดูเมือกดิ
โอ
ลูด้
เทโพแท้ๆ
โอ้ย สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับเพจ Andaman Fishing นะครับน้าอุ๋ยจะพาไปที่ไหนเอ่ยลองดูนี่เลยนะครับ เขื่อนภูมิพลนะครับนะวันนี้น้าอุ๋ยจะมาเล่นปลากระสูบเป็นหลักเลยนะครับอุปกรณ์ที่น้าอุ๋ยนำมาก็คือนี่เลยนะครับคันชะโดแดงนะครับเผื่อว่ามีผิดคิวนะเพราะว่ากระสูบนี่ไซส์ใหญ่นะครับไซส์สองไซส์สามกำลังรวมฝูงกันนะเขื่อนภูมิพลนะครับตอนนี้น้าอุ๋ยเอาเรือลงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอสมาชิกอีกสองท่านนะครับที่จะตามมานะครับยังไงก็เดี๋ยววันนี้มีคลื่นลมเล็กน้อยนะ แต่ก็ยังพอพอวิ่งได้พอมีตัวอยู่ยังไงเดี๋ยวน้าอุ๋ยจะ ติดตามฝากติดตามผลงานน้าอุ๋ยต่อด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันครับนะโอเค
งัดเลยครับนะงัดเลย ตักไหนพี่ไม่มีที่ตักอ่ะ
แล้วโดนแล้ว
นะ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 ระวังโอ้ยยกลอยเลย <laughs> นี่ดูเลยครับนะมาแล้วมาแล้วนี่สโดครับดูครับดูดูกิโลกิโล
อืม
โลกว่าครับตัวนี้ไซส์โหใหญ่ครับ
Big Boss Big Boss
เขื่อนเขื่อนเขื่อนภูมิพลครับ นี่อยู่ที่เกาะกลางเดินตีได้เลยครับเนี่ย ปั่นโง่ๆเดี๋ยวก็กินครับตรงเนี้ย
เอา
<laughs> เนี่ยเอาอีกแล้วดีต่อหน้าต่อตา
เอาแก้ว โดนแก้ว
ต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ หมานอยู่คนเดียว
เออ
อยู่ไหนวะ
เอานาทีนาทีซ้อนนาทีซ้อน นี่
มาโอ้ย
โอ้
คลิปยังต่อเนื่อง
โอ้โห
อุ้ย
มาระวังใจเย็นๆ
อุ้ย คลิปต่อเนื่อง
หมาอยู่คนเดียวเนี่ย
คลิปต่อเนื่องเลยครับ
เอาโดน โดน งัดเลยงัดเลยงัดเลย ขันใหม่งัดเลย ไม่ต้องแล้วยกเลย เย้ มาแล้ว ไม่มีหลุดตามขอ โดนแล้วนะครับนะนะ หลังจากหลุดไปสองตัว นี่นะครับนะ
ตักกินลูกปลาเปล่า
วิธี กอนะครับเราปล่อยไกลๆก่อนนะครับแล้วก็เย่อมาครึ่งทางแล้วก็ปล่อยตกอีกทีนึงนะครับ โดนเลยครับมันอยู่หน้าหน้าหินนี่เองนะครับเยอะเลยเป็นฝูงใหญ่เลย โอเคนะครับนะนี่บรรยากาศโดยรอบนะครับนี่นะนะนักตกปลา กระสูบแต้มแรก หลังจากหลุดไปสามตัวแล้วครับ โดนอีกแล้ว มันอยู่หลุมหน้านี่เลย โดนอีกแล้ว ว้าวได้หรือเปล่า โดนอีกแล้วมีไซส์ด้วยตัวเนี้ยกด ใหญ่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  ตักดีกว่าตักดีกว่า ตักดีกว่า เอาชัวร์เอาชัวร์ก่อนเอาชัวร์ก่อน มีไซส์ต้องตักก่อนเย้ ไซส์มีไซส์
เลย
ต้องตักก่อน มาติดๆครับหลังจากปลดล็อกแต้มแรกนะครับน้าอุ๋ยนี่มาอีกหนึ่งแต้มครับผม เริ่มรู้เทคนิคแล้วครับตอนนี้
อ้าวลมพับแล้วไง
อ่าครับหมายหนึ่งแต้มนะครับนะนะกระสูบ เบลอเลยนะครับนะซ้ายเกือบเกือบโลนะตัวนี้ โอเคนะครับฝากติดตามต่อด้วยนะครับ
เมียผมกิน อืม
น่าจะเล็กกว่า ตัวนี้น่าจะเล็กกว่า
ประมาณไอตัวตัวที่รับได้ตัวที่อะไรตัวที่สามเนี่ย เมียผมกินที่ น้าอุ๋ยมันแล้วน้าอุ๋ย เอาน้าอุ๋ย <laughs> น้าอุ๋ยคันแยกสองท่อนไปแล้ว เอา
ติดต่อไปอยู่ไปอยู่
เอาแล้วเอา
เอาต่อไปแล้วเหรอ
เอา
ไปอยู่ ไปอยู่
พาไปพันตอแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันก็วิ่งออก เดี๋ยวถอยหลังหน่อย หลุดแล้ว
<laughs> เป็นยังไงครับนะอุ๋ย
หลังนะ เฮ้ยจะได้สักทีก็ขาหนักเอง เอาไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น โอ้ยหลุดแล้วปลาหลุดแล้ว
หลุดแล้วไง
อืม
เรียบร้อย เรียบร้อยครับนะอุ๋ยแห้วสรุป
หลุดแล้ว หลุดแล้ว
ดูครับนอนหลับไหมนะอุ๋ยวันเนี้ย
สายใหญ่ด้วยโหกดโคตรกดเลยอะ
<laughs> นะอุ๋ย <laughs> หักไปแล้วพี่
ไปแล้วอ๋อมันหักตรงข้อต่อ
ถอดออกได้
ตักก่อนไปตัก ตัวเนี้ยครับนะ ดึงตัวงัดลอยครับพี่สวยสุดยอดพี่ ไฟไปเลย มาแล้วครับตอนนี้กระสูบภูมิพลนะครับ ดูคันดูคัน โกงจัดโกงจัดนะครับนะว่าเตรียมตักครับ มีไซส์อีกแล้วนี่ สุดยอด
เอ้ถึงจะไซ
ปลาเข้าแล้วไม่มีหลุด
ถึงจะไซน้อยแต่ก็ได้นะครับ
นี่นี่นะว่ามือตักมาอีกหนึ่งแต้มครับก็กับกระสูบภูมิพลนะไม่ตกแล้วครับเดี๋ยวรอตักอย่างเดียว <laughs> โอเคครับนะตอนนี้ไม่มีหลุดเลยนะครับ เข้าหลุมเข้าหลุมอ่านะว่าปลดปลานะว่าปลดปลาหน่อย ไม่ต้องตกแล้วครับวันนี้คอย service อย่างเดียว
มาเอาอะไรบอก
<laughs>
ได้กันหมดแล้วโว้
มาถิ่นโดนแล้วนะครับตอนนี้ ตักไหมนะถิ่นตักดีกว่า <laughs> โอ้ยกดตอนท้ายกดตอนท้ายครับ นี่นะว่าไปแล้วนะว่าไปแล้วครับตอนนี้เอ้ยเอาคนนี้ระวังรุด โอ้โห เฮ้ยต้องงี้ได้คอนเทนต์ดิ มาแล้ว ตัวแรกนะครับปลดล็อกเรียบร้อยแล้วครับนะถิ่น เอ็น ที เค Fishing นะครับ โอ้โหกว่าจะได้ก็ประมาณสี่ห้าโมงแล้ววันนี้หลุดพอดีด้วย โอเคครับเดี๋ยวฝากติดตามต่อด้วยครับ มาอีกแล้วครับโอ้โหแต้มที่หกแต้มที่หกครับสามตัวเลยครับตอนนี้
อันนี้สามตัวเลย
แล้วนะอ้อโอ้โห
นะอ้อนะอ้อมีไซส์นะอ้อ นะอ้อโดนอีกแล้วนะครับตัวนี้อิม พี่อ้อนะครับ import import มาจากแม่สอดเลยนะครับมีสายด้วยระวังบาดหินนะครับระวังบาดหินระวังบาดหิน
เอ้ยเอากัน
ว้าว
เอากันลงไป
ทำไมไม่เจออย่างนี้ทำไมไม่เจออย่างนี้บ้างเนี่ย
พี่อ้อย
แต้มที่หกแต้มที่หก
เต็มที่หกแล้วนะครับ
โอ้
อ้าว
พี่
แต้มหกแล้วครับแล้วอ้อ
อ้าว
มานะอ้อมาจากแม่สอดเลยนะครับอุ้ยตัวนี้ใหญ่
ระวังระวังดิ
หมดสิทธิ์หลุด
อ้อยอ้อยนะ
ตัวนี้ใหญ่
โอ้โหเข้าไปปึ๊กเลยอะ
โอ้โห เต็มคำ
เข้าเต็มคำเลย
เต็มคำเลยนะครับ
เต็มเงี้ยงเลย
สุดยอดเลยนะครับ แต้มที่หกของนาอ้อนะครับ
อืม
เข้าไปใหญ่
import import มาจากแม่สอดเลยนะครับเดี๋ยวคิมมาคิม
เข้าใหญ่เลย เข้าไปใหญ่เลยท่านนี้
ทีม
นี่เลยนะครับ
หมดหมดสิทธิ์หลุดเลย
หมดติดหลุดเลย ปูนกัด spoon นะครับ
อืม
เขื่อนนะชั่วโมงนี้นี่
เยี่ยมลอกไงเขาลอก ลอกไปเต็มคำเลยนะ
ชั่วโมงนี้ต้อง spoon ล้วนๆเลยนะครับล้วนๆเลย
นะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ่าทะเลน้ำจืดทะเลน้ำจืด ดูคลื่นทะเลน้ำจืดนี่ อ๋อคลื่นโคตรสูงอะ แต่แสงโคตรดี แต่เสียที่คลื่นสูงไปหน่อย สวิงสวิงสวิง เอาโหเหยื่อเหยื่อ เอาแล้วเอา
เยอะออก
เอา
เฮ้ยโอ้โห
เอาเลยตักตักก่อน ตักก่อนตักก่อน เอา โอ้โห
ตักเลยตักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายคนถ่ายคนนึงถ่ายคนนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บอกถ่ายสิ
เดี๋ยว
ถ่ายสิ
เหยื่อเหยื่อเกี่ยวหัว
อ๋อถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เออปล่อยมันก่อน
โอ้ย
เกี่ยวหัวปล่อยมันก่อน
ถูกรวบเทโพอะ
ปล่อยตักปล่อยตัก
มาครับมาครับ
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยรอลุ้นครับรอลุ้นครับรอลุ้นนะ
อะไรเอ่ยบอลลูน
โอ้ยรอลุ้น
กดกด
อุ้ยใหญ่ใหญ่
เอาสวิงลองเลย
สวิงกดน้ำเลย
สวิงลองสวิงลอง
ใกล้ๆเลยพี่ใกล้ๆเลย
นะ
สวิงลองล่าง
อุ้ยนะอุ๋ยนะอุ๋ย
โอ้ย
อุ้ย
กระตูบกระตูบ
โอ้ ยร้านนี้อะไรครับเนี่ย
อะไรเนี่ยติดหัวอยู่
โอ้นี่แล้วครับนะอุ๋ยนะอุ๋ยโอ้ยนะอุ๋ยก็สูบไม้แก้ว
ตักตักตัก
สวิงสวิง
กูไม่ต้องไปไหนแล้วครับตอนนี้
นี่ครับนะอุ๋ยสามแต้มกับตรงนี้
มามา
นี่
เย่เย่พายปลาด้วยสิครับนี่สามแต้ม
สามแต้มนะอุ๋ยสามแต้มครับวันตรงนี้สามแต้มเก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้วครับ
อืมดีใจเมื่อกี้เทโพหลุด
เสียดายเสียดายไม่กระตุกสิบตัวไม่เท่าเทโพตัวเดียว
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเหรอโอ้ยตัวโดนโดนโดนคุยขาดอีกแล้ว คุยขาดอีกแล้ว อุ้ยเปล่าดูดิดูเมือกดิ
โอ
ลูด้
เทโพแท้แท้
โอ้โหย สะบัด
จังหวะมันตกและเหยื่อมันมาพันกันด้วย
สายหย่อนลงนะก็ขึ้นมาโดนเลยอ่ะ
กัดแถวเนี้ย
มันจะแบบมันถ้าติดหญ้านิดนึงอ่ะแล้วก็ปลดหลุดจากหญ้าปุ๊บเอาเลย
อืม
เนี่ยเสีย action นี่ เฮ้ยโดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
อะไรนะเหยื่อเสีย
โดนอีกแล้วครับ
action ยังโดน
เนี่ยเสีย action โดนโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่มีแรงแล้วปลามันแรงดีวะ
อี ขนาดเหยื่อเสีย action ยังกิน
เอ้ยน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
เหยื่อเสีย action ยังกินนะอ่า
สุดยอดครับ
น้าอุ๋ยนี่หมานจริงๆวันเนี้ย
กระสูบ กระสูบนอนลัง
นี่ฮะ
อ่าโอเค
ผลงาน
ปลาแก่ด้วยครับ เฮ้ยว่าโดนจริงอ่ะ
โดนดิ
เอ้า เฮ้ยโดนแล้วตัวแรกในชีวิต
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วอย่าให้ดูให้รูดเราเบา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบรกลั่นเบรกลั่นตักตัก เฮ้ยเบาเฮ้ยเฮ้ยดีใจด้วยเบาเต้นโชว์เต้นโชว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีใจด้วยดีใจด้วย
ได้แล้ว
นะว้าว
ไอ้นู่นไม่ดีเหรอ
หลุดพี่ผมหลุดเนี่ยเยเสียชันเลย
โอ้
อ้าว
ปะกัดคู่กันด้วย
โอ้โหสุดยอดกัดคู่เลยมาพร้อมกัน
สุดยอดครับแต่น้าอุ๋ยหลุดครับน้าว่าวได้
โอ้โหน้าว่าวได
แต้ม้แรกทั้งวันครับ
สุดยอดเลยน้าว่าววันนี้ต้องต้อง ต้องเป็นกำลังใจให้น้าว่าวจริงๆนะครับวันนี้ service มาทั้งวันแล้วก็
เพิ่งมาได้แต้มแรกครับ
เพิ่งมาได้
แต้มแรกช่วงเย็นด้วย
ช่วงเย็นด้วยนะโอเคครับเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้น้าว่าวอีกนะครับ
เดี๋ยวเราชมผลงานต่อครับ
น้องหวิงอยู่ไหนอะน่ะ น้องหวิง
โอ้โห
น้องหวิง
สองมือเลย
อ้าวเฮ้ยเทโพ
ขึ้นได้เอ้า ยกขึ้นมาเลยพี่
โอ้เขาตูบ ได้หรือน่ะ gripper ก็ไม่ได้เอามามี gripper ป่ะเอาครีมก็ได้ครีมนี่ไปเลย
เนี่ยในคีมี
นี่นี่ครีมนี่ก่อนเลย
โอ้โหมากัดตอนปลาไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ใจเย็น
ยกได้ไหม
หนีบได้ไหมเนี่ย
ยกได้ปะ หลุดว่ะ
หลุดก็มา
gripper ได้ไหมโอ้ยได้ได้ได้ยกได้ยกได้อยู่
หนึ่งสองสามฮึบเลยนะ
เอาเอาเอา
เอาครับดูนะอุ๋ยช็อตนี้ครับหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง อ่ายก
หนึ่งสองสามเย้
มาแล้ว
เย้วู้นะอุ๋ยนะอุ๋ย
โอ้ยมีใจด้วย
นี่นะอุ๋ย
เนี่ยทำสิ
โหดจัดโคตรโหด
โอ้จัด
โอ้
อ่ะ
โดนครับโดน
โคตรโหดอ่ะ
นี่ยามเย็นตบท้ายครับตบท้ายยามเย็นใกล้จะมืดแล้ว
เอาไปกดปิดอีกแล้ว
โคตรโหดอ่ะ
โดดสายสวยโหดจัดว่ะ
งัด วัดลอยเลย
วิ่งวิ่งวิ่งโดนแล้วโดนแล้ว
ได้ได้ได้ ใครอะ
โอ้โห
โอ้โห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 
กระตุ้นนอนลังครับกระตุ้นนอนลัง
กระสูบนอนลังครับผม
เฮ้ยน้องอุ๋ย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 อ๋อตามผมมั่งแล้ว
น้าอุ๋ยมาอีกแล้วกระสูบนอนลังกระสูบนอนลัง โอ้ยนู่นแทนนู่นสองตัวติดเลยปลาทูปลาทู
นี่ครับ
ปลาทูปลาทูอืม
อันนี้นะถิน
เฮ้ยก็ดีก็ดี
น้าอุ๋ย
กระดีสีเขียวร้อนแสง
สะท้อนแสงด้วย
นอนลังนอนลังเอามาปล่อยพี่หน่อยกินน้ำมาก่อน
นี่ กระตุ้นนอนลัง
เอ้า
กดปิดเฉยเลยเพราะมันกินไม่ได้นี่เลยว่ะ
โดนเนี่ย โดนอะไรเนาะ
ไม่โดน